ทำคอนด็อกตามเรื่องสตาร์ทอัพกันจ้า ขั้นแรกนำไส้กรอกแล้วก็ชีสมาใส่ไม้แบบนี้ นำแป้งสาลีอเนกประสงค์มาร่อน ตามด้วยน้ำตาลและเกลือเล็กน้อย ไข่ไก่หนึ่งฟองและนม สองร้อยสี่สิบมิลลิลิตร จากนั้นตีผสมให้เข้ากัน จนหนืดแบบนี้นะคะ ถือว่าใช้ได้แล้ว นำลงใส่แก้วทรงสูง นำไส้กรอกชีสจุ่มลงไปและหมุนตามเข็มนาฬิกาแบบนี้ จากนั้นนำมาชุบเกล็ดขนมปังให้แน่น ขั้นตอนนี้ถ้าชุบไม่ดีตอนทอดชีสจะแตกออกมาได้นะ ทอดด้วยไฟปานกลาง คอยพลิกอยู่เรื่อยๆอย่าให้ไหม้เกินไปนะคะ เสร็จแล้วนำสะเด็ดน้ำมันและราดมัสตาร์ดหรือซอสมะเขือเทศตามใจชอบได้เลย เรามาดูกันตอนร้อนๆคือยืดแบบนี้เลยทุกคน อร่อยมาก ยืดถึง